สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกันในหนึ่ง อี พี นะคะ ตอนนี้เป็นวันจันทร์ตอนเย็นนะคะ พี่แม่ค้าจะปล่อย อี พี หนึ่ง อี พี นะ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ พี่ฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าหน่อยค่ะ ช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะ พี่นี่เรานัดพักเครื่องนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนนะคะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า พี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะคะ พี่โทรเข้ามาได้ค่ะ พี่โทรมาสอบถามได้นะคะ พี่ขาค่ะ มาชมองค์แรกกันก่อนนะคะ พี่เป็นพระบูชาเนาะหลวงพ่อบุญมีค่ะพี่ค่ะนี่ชมด้านหน้านะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ด้านหน้าจะมีคำว่าหลวงพ่อบุญมีนะคะ ด้านข้างนะคะ พี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะเขาสมอคอนะคะ พี่ลพบุรีนะคะ พี่ด้านข้างอีกข้างนะคะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นดินไทยแบบนี้ค่ะ พี่ขาดินไทยแบบนี้นะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้อย่างชัดเจนค่ะ พี่ขาแม่ค้าวัดขนาดให้นะ ค่ะ สักครู่นะคะพี่ค่ะ แม่ค้าวัดขนาดให้นะคะ หน้าตักองค์พระนะคะ พี่อยู่ที่นี่ค่ะห้านิ้วนะคะ พี่ส่วนสูงนะคะ ยาวลงมานะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ พี่เจ็ดนิ้ว ฐานแรกนะคะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ พี่ค่ะค่ะ จากศีรษะหลวงพ่อนะคะ จากเศียรหลวงพ่อลงมานะคะ พี่ค่ะพี่ขาชัดเจนเนาะหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ พี่ค่าจัดส่งไปทางที่หนึ่งร้อยบาทเป็นหนึ่งพันหกร้อยค่ะ พี่ขาพี่มาชมนี่ค่ะ เป็นเครื่องราง วัวธนูค่ะ พี่หลวงพ่อน้อยนี่ค่ะพี่ชัดเจนแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นี่วัวธนูนะค่ะพี่ขา วัวธนูนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันค่ะพี่ขานี่นะ พี่ชมพี่ชอบนะทักแม่ค้าได้ มีสองโตสององค์นะคะ พี่สององค์ค่ะโทษทีนะคะ มีสององค์หน้านี่ค่ะ มีองค์หนึ่งเนาะเหมือนกันเลยค่ะ มีจานครบเลยค่ะพี่ค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ พี่ขานี่หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะ พี่สแคปภาพเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่แม่ค้าจะ ตอบให้อย่างละเอียดนะคะสำหรับพี่ที่ไม่มีไม่มีอะไรคะไม่มีแอปเนาะไม่ได้เล่นไลน์เล่นเฟซนะคะ พี่ค่ะพี่ขานี่ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ พี่รับสององค์นะคะ พี่แม่ค้าลดให้พิเศษค่ะ เป็นคู่นะมาแบบแพ็คคู่ต่อไปนะคะ พี่มาชมเครื่องรางค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้อาจจะจะเป็นเพศหญิงนะคะ พี่เรียกว่าเป็นเพศหญิงดีกว่านี่นะคะ อย่างนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ค่ะเนื้อสำริดนะคะ พี่สำริดสนิมหยกอะค่ะพี่ค่ะนี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่นี่เพศหญิงนะคะ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่จ๋านี่เดี๋ยวชมเพศชายมาเป็นคู่นะคะ พี่นี่เพศชายค่ะนี่นะคะ ข้างนะคะ พี่ ด้านหลังนะคะ พี่ขา ด้านข้างอีกข้างนะคะ พี่พี่ชมพี่ชอบนะ พี่สอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ค่ะฝากพี่ๆนะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ค้าด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าแม่ค้าพูดดีพูดถูกใจแม่ค้าขอบพระคุณค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ อ่าเมื่อกี้บอกแล้วนะคะหนึ่งพันสองร้อยนะคะสำหรับเครื่องรางเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มาเป็นคู่นะคะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่คู่ละ สองพันสี่ร้อย ถ้ารับทั้งคู่แม่ค้าลดให้พิเศษนะคะพี่ค่ะราคาแพงไปราคาแพงไปต่อรองได้นะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปนะคะ พี่มาชมพระสมเด็จนี่พี่ดูเลย มีใบมาแบบนี้นะคะ เป็นอันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายค่ะพี่ค่ะ อ่าดูด้านหน้านะคะ พี่ขาด้านหน้านะนี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะ พี่ด้านหลังนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ พี่ค่ะสามร้อยอ๋อขอโทษค่ะเจ็ดร้อยบาทขอโทษค่ะยังไม่ถึงพระโปรโมชั่นนะคะ พี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะ พี่เป็นพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่นี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวชมนะคะพี่ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะด้านข้างอีกข้างค่ะด้านหลังนะคะพี่ขาคือถ้าเกิดเร็วไปนะคะพี่พี่ทักมาสอบถามข้อความได้นะคะพี่ทาง add ไลน์อะไรได้ค่ะนี่นะคะพี่สามร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยบาทค่ะขอโทษทีค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มีสององค์นะ อี พี นี้มีพระสององค์นะคะองค์ละเจ็ดร้อยพระสมเด็จวัดระฆังมีสองสององค์และสองพิมพ์นะคะองค์ละเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋า พระโปรโมชั่นนะคะทางร้านมีทุกวันนะคะพี่มีทุกวัน <coughs> มาชมองค์แรกกันก่อนค่ะพี่ <coughs> ขอโทษนะคะ องค์แรกนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นจอบค่ะ จอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะเห็นไหมคะจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะ นี่ค่ะจอบหลวงพ่อเงินค่ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นลูกอมค่ะ ลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะพี่ เห็นไหมคะซูมใหม่ ค่ะพี่ค่ะนี่แป๊บนึงนะคะพี่ ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ หนึ่งนะค่ะลูกอมนะคะพี่ลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะพี่เอมาแล้วภาพชัดแล้วนะคะพี่ขอโทษนะบางทีกล้องอะค่ะพี่มันไม่ชัดเจนอะนะคะอยากให้พี่เห็นชัดๆเลยเนี่ยลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะพี่ผงพายกุมารนะลูกอมลูกนี้นะนี่ค่ะน่าจะมี number หรือเปล่าแม่คะไม่แน่ใจนะหมุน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 อยู่เนี่ย หมุนเผื่อจะเห็น number แต่เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะเนี่ยค่ะ ทราบมาเป็นหลวงปู่ทิมสามร้อยบาทค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ชมขุนแผน ขุนแผนตรงนี้สวยนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ผงพายนะคะด้านหลังนะคะนี่ค่ะจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นองค์เหมือนองค์ลอยค่ะพี่นี่ค่ะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่นี่ชมอีกองค์นึงนะคะเป็นขุนแผนเช่นกันค่ะนี่ข้างหลังนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะปิดตาของหลวงปู่ทิมท่านนะคะพี่แบบนี้เลยค่ะพี่ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นท้ายตลาดนะคะพี่ขาท้ายตลาดกุท้ายตลาดนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันนะต่อไปนะคะพี่เป็นหนุมานหลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่จ๋านี่เนื้อแบบนี้เลยจ้ะหนุมานนะ หนุมานหลวงพ่อกล้วยเนื้อแบบนี้เลยจ้ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันพี่ขาพี่ชมตะกรุด ตะกรุดนะคะพี่นี่ สวยๆแบบนี้นะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่แต่พี่ท่านใดทราบนะนี่คู่กันนะคะพี่แต่ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะลดพิเศษสามร้อยบาทจ้ะ ค่ะยังเป็นตะกรุดอยู่นะคะพี่นี่ก็เป็นตะกรุดอยู่ อย่างนี้ค่ะพี่ค่ะนี่แท่งอย่างนี้เลยยาวแบบนี้เลยนี่ค่ะสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่บอกนะคะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนาะเพราะแม่ค้าไม่ทราบที่ต่อไปนะคะเป็นองค์ที่สามนี้แม่ค้าพอทราบอ่ะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ค่ะนี่ ก้นแมงสาบแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทอันนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะ ได้มาแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยพระสามร้อยบาทไม่สนใจวัดขนาดเลยวัดให้นะคะพี่ค่ะนี่องค์นี้นะคะอยู่ที่ห้านิ้วจ้ะพี่ห้านิ้วจ้ะห้านิ้วแบบนี้จ้ะจ้ะพี่นี่แบบนี้จ้ะนี่หลวงปู่ทิมนะคะนี่ลงทองแบบนี้มีหลวงปู่ทิมนะเขามีเขามีบอกไงคะแม่ค้าจะรู้เลยพี่นี่หลวงปู่ทิมนี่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  อันนี้สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะจ๊ะพี่พระโปรโมชั่นของเรานะจะสามร้อยบาทเท่านั้นต่อไปนะคะพี่นี่ชมขุนแผน สบู่เลือดแบบนี้ค่ะพี่ค่ะสบู่เลือดแบบนี้หลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะออกไล่วาลีอันนี้รุ่นแรกนะคะพี่รุ่นแรกไล่วาลีต่อไปนะคะพี่ก็ยังเป็นขุนแผนอยู่นี่ อันนี้จะแบบสีทองทองหน่อยค่ะข้างหลังฝังตะกรุดสองดอกนะคะพี่ออกไล่วาลีเช่นกันค่ะรุ่นแรกสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า อี พี นี้นะมีมีผมเรียกอะไรมีขุนแผนสี่องค์เลยจ้ะหลวงปู่ทิมนะพี่ท่านใดชอบทั้งหมดนะโอเคเลย หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นี่นี่เป็นตะกรุดอย่างนี้เก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ค่ะพี่ขามาชมหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีปิดตาจัมโบ้นะคะพี่นี่เนื้อหาแบบนี้สามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปนะคะพี่ชมพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะพี่ นี่สวยนะเดี๋ยวพี่ชมนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังมีจานแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจานแบบนี้เลย เห็นไหมแม่ค้าซูมให้ดู สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะสำหรับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะสามร้อยบาทเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ตะกั่ว ค่ะ พี่ขาชมนี่ค่ะหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดมีตะกรุดแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาสามร้อยบาทพี่ขาดูนี่นะคะพี่ลีลาภูจีบค่ะพี่ขา ลีลาภูจีบนะคะพี่นี่เก่าๆแบบนี้นะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะสามร้อยบาทเช่นกันพี่ขาพี่ พระโปรโมชั่นหมดลงแล้วนะคะพี่ขาพระโปรโมชั่นหมดลงแล้วต่อไปนะคะพี่ มาดูมาชมพระที่มีราคากันหน่อยนะคะพี่ขาชมพระที่มีกันราคากันหน่อยเริ่มจากเครื่องรางก่อน หลวงปู่ทิมค่ะพี่ มีดนะอันนี้เล่มใหม่นะคะพี่เล่มอีกเล่มหนึ่งลูกค้าปิดแล้วนะคะพี่ลูกค้าปิดแล้วนี่เล่มใหม่นะคะพี่ดูงานะ งาจะออกขาวๆหน่อยแต่แตกลายงาสวยนะคะพี่อันนี้ไม่ใหม่นะคะตัวงาไม่ใหม่หรอกค่ะพี่แต่ตัวมีดอะค่ะ เขาเก็บอย่างดีนะคะพี่คนรักพระเขาไม่ได้เก็บแบบเหมือนที่เราเราเก็บหรอกค่ะเขาเก็บเป็นของมีค่าเก็บครึ่งหิ้งครึ่งพานอะไรอย่างเงี้ยครึ่งหิ้งครึ่งพานนะพี่เขาจะเก็บอย่างสวยงามเก็บอย่างสะอาดสะอ้านนะคะพี่ค่ะได้มาแบบนี้ค่ะพี่นี่อย่างนี้เลยเป็นคุ พร้อมเขาเรียกอะไรพร้อมฝักพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเลยพี่แหนบเป็นเงินนะคะพี่ขานี่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ของได้มาราคาไม่เท่ากันนะคะพี่อย่างนี้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขอภาพทางไลน์ได้นะคะแม่ค้าวัดขนาดให้เรียบร้อยค่ะ นะคะพี่ขานี่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะงาเก่าๆแบบนี้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะพี่มาชมนี่ค่ะลูกแก้วสารพัดนึก เป็นสีขาวนะคะพี่ส่องเห็นเลยเป็นสีขาวแบบนี้ หลวงปู่ดูนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ดู อันนี้สีขาวนะ สีขาวสวยๆแบบนี้ค่ะส่องเห็นหลวงพ่อบุญมีข้างหลังมือแม่ค้าได้เห็นไหมคะพี่นี่ ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะลูกแก้วสารพัดนึก ลูกแก้ว วัดสแกนะคะพี่หลวงปู่ดูนะคะพี่ จ้ะสีขาวแบบนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทมาพร้อมกล่องแบบนี้ปีสามสองเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่มาชมสมเด็จปากน้ำนะคะพี่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะพี่รุ่นแรกจะไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะใช่ไหมคะทราบมาแบบนั้น หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อย ซูมไม่เห็นเลยนะคะพี่หกร้อยต่อไปนะคะพี่ชมเหรียญ เหรียญตรงนี้นะแม่ค้าไม่ทราบที่ องค์ที่หนึ่ง พี่จำไว้นะถ้าพี่ทราบนะคะ องค์ที่หนึ่งหกร้อยบาทค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างข้างด้านหลังค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทค่ะเหรียญที่สองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงปู่ทวด แต่ว่า หลวงปู่ดูปกเสกหรือเปล่าแม่ค้าไม่แน่ใจนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ แต่ข้างหน้ามีคำว่าหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่ค่ะ หกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะพี่นี่ แม่ค้าไม่ทราบที่เช่นกัน นี่ค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ แปดร้อยบาทค่ะองค์นี้จะแพงกว่านะคะพี่เป็นทองแดงนะแปดร้อยบาทค่ะพี่ค่ะแปดร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่อ่ะ ปีสามหนึ่งนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้ไม่ใช่อัลปาก้านะคะพี่คล้ายๆลมดำใช่ไหมคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะแต่ว่าหลวงปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ปีสามสอง ค่ะพี่ขานี่ค่ะแบบนี้ค่ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทกระไหลทองนะคะพี่เจ็ดร้อยบาท ค่ะพี่ อ๋อขอโทษนะคะพี่องค์นี้อยู่ในพระโปรโมชั่นน่ะสามร้อยนะคะพอดีหลงเหลือองค์นึงค่ะพี่สามร้อยนะคะพี่องค์นี้นะพระพุทธนะสามร้อย ค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ชมหลวงพ่อเงินองค์นี้ค่ะ ขี้ตาองค์นี้สวยมากนะคะพี่นี่ตำหนิริ้วรอยสวยมากค่ะ องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะ หกร้อยบาทใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะนิยมค่ะขอโทษทีค่ะนิยม นี้ค่ะพี่ค่ะพิมพ์นิยมนะอ้วนๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่ค่ะ มาชมเนี่ยพระชัยค่ะ เนี่ย ลงทองมาแบบนี้ค่ะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะหวานๆฉ่ำๆแบบนี้ ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังนะ ค่ะพระชัยนะคะมีช่อนะคะพี่ค่ะช่อนะคะพี่มีช่อเรียบร้อยเลย หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทสำหรับพระชัยนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะจะมีฉอฉอฉอศูนย์ห้าค่ะพี่อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนะคะพี่เนี่ยกระไหลหรือทองดอกบวบเนี่ยค่ะพี่เป็นของสวยของงามนะคะพี่เขาเก็บอย่างดีนะคะเจ้าของเก่า แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทจ้ะเนื้อสวยมากค่ะพี่องค์จริงสวยมากๆเลยแปดร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดท่านมรณภาพไปแล้วนะคะพี่ ถ้าแม่ค้า ใช่ นครสวรรค์เราเนี่ยค่ะพี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ขอช่วยด้วยนะคะพี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนี่แอดคาราบาวสร้างนะคะรุ่นเนี้ยเพราะมีรูปเหมือนของสัญลักษณ์เหมือนแอดคาราบาว ถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะห้าร้อยบาทจ้ะปิดได้เลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะเป็นเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะพี่ ใส่มาแบบนี้หลวงปู่ศรีค่ะหลวงปู่ศรีค่ะใส่ตลับมาสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะพี่ขาใส่มาสวยแบบนี้เลยค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะหลวงปู่ศรีนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทพี่จ๋าพี่ชมหลวงพ่อเดิมนี้ดีกว่า องค์นี้ก็สวยนะนี่นั่งพานอย่างนี้นะถ้าพี่ท่านใดยังไม่ได้ไม่ได้ได้แบบนี้ไปนะคะพี่นี่ค่ะ อย่างนี้เก่าๆแบบนี้ค่ะพี่นี่ปีแปดสอง หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อยนะสำหรับหลวงพ่อเดิมเก็บมาอย่างดีอย่างนี้เลยพี่ใส่ถุงยังไม่ได้แกะเลยหนึ่งพันสองร้อยพี่ขาชินราชองค์นี้ค่ะพี่ชินราชองค์นี้นะ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่เนี่ยองค์เนี้ยถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะหลวงปู่สุขปลุกเสก นี่ค่ะ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่องค์นี้นะ เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยสำหรับพระพุทธชินราชนะคะหลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่ยังเก็บมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ความรู้ที่แม่ค้าได้มานะคะพี่ก่อนจะก่อนจะไล่พระนะคะพี่เข้า Google ก่อน แม่ค้าแจ้งแบบไม่อายเข้า Google ก่อนนะคะพี่ทราบมาจาก Google ในบางอย่างนะคะพี่ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ดูหลวงปู่ทวดค่ะกิ่งค่ะ กิ่งเฉลิมพลหลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อนวะนะคะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อนวะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ใต้ฐานจะมีคำว่าเฉลิมพล หล่อตันแบบนี้นะคะพี่นี่ สวยๆอย่างนี้นะคะพี่เฉลิมพลนะคะพี่นวะนะคะมีฟอกมีอะไรตามตำราเลยค่ะพี่ขามีคำว่าเฉลิมพลนะคะ อย่างนี้เลยค่ะพี่ขา สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อยนะ ค่ะพี่ มาชมหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เขาบอกเป็นสิงสิงสามขวัญ ที่เขาอะไรอะพี่ ยกช่อฟ้าอะพี่ ชนวนเหรอ ใช่พี่ ชนวนยกช่อฟ้า สิงสามขวัญ เนื้อชนวนยกช่อฟ้า หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ตามตำราเขาบอกแบบนั้นนะคะพี่ เป็นเนื้อชนวนนะคะพี่ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ สิงสามขวัญเนื้อชนวนนะคะพี่ ชนวนที่เขาใช้ยกช่อฟ้าค่ะพี่ค่ะ แม่ค้าก็ทราบมาจาก Google เช่นกันนะคะพี่ ขอโทษทีนะ ความรู้แม่ค้าน้อย แต่แม่ค้าก็อยากทำมาหากินนะคะพี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่ชมกองค่ะพี่ กองหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นงานะคะพี่ งาแกะกองหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะพี่ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูในมือนี่ ใส่ตลับขึ้นคอได้ค่ะ ใส่ตลับใส่กรอบขึ้นคอได้ค่ะพี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นงาฉ่ำๆนี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ต่อไปนะคะพี่ พี่ชมนี้ก่อนเลย เขี้ยวค่ะ เขี้ยวแกะพระปิดตาค่ะพี่ อย่างนี้ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นเขี้ยวแกะนะคะ พระปิดตา เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่ชมต่อเงินต่อทองค่ะพี่ บูชาไปนะคะพี่ นี่ เอาไปต่อเงินต่อทองในชีวิตเรานะคะพี่ ตัวต่อนะคะพี่ เป็นต่อเงินต่อทองนะคะพี่ นี่ นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นงาแกะนะคะ งาแกะต่อเงินต่อทองนะคะพี่ ค่ะ ถ้าแม่ค้าให้ความรู้ผิดพลาดอย่างใด แม่ค้าต้องขออภัยนะคะพี่ ความรู้ไม่เยอะหรอกค่ะพี่ แต่เวลาเราไลฟ์นะคะ เราก็ต้องบรรยายตามนั้นนะคะพี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อเงินต่อทองนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันค่ะพี่ เป็นงานะคะพี่ เป็นงานะ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋า ค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะพี่ค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วสำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ พี่ชมพี่ชอบนะคะ พี่ พี่สแคปภาพเข้ามานะ สอบถามราคาได้นะคะ พี่ต่อรองราคาได้ พี่ท่านใดที่ไม่ได้เล่นเฟซ ไม่ได้เล่นไลน์นะคะ เราโทรมาสอบถามกันได้นะคะ พี่ว่า อี พี นี้องค์นี้ยังอยู่ไหมนะคะ พี่ขา ร้านนั้นนะคะ จัดส่งของทุกวันนะคะ พี่ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่ฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าอีกครั้งค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ พี่ขา นี่ช่องทางติดต่อนะ นี่ค่ะ คิว อาร์ Code นะคะ สแกนได้เลย เบอร์โทร ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า แม่ค้านะคะ พี่เป็นคนปกตินะคะ เป็นคนปกติทั่วไปค่ะ เป็นมนุษย์คนหนึ่ง พูดจาถูกใจไม่ถูกใจขออภัยณที่นี้นะคะ พี่ขา คอมเมนต์นะคะ ขอความกรุณาค่ะ คอมเมนต์อย่างสุภาพอะค่ะ ที่มนุษย์เขาทำกันนะคะพี่เนาะ แม่ค้าก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่เข้าใจติดตามให้กำลังใจนะคะ พี่ค่ะ ขอบขอบคุณมากค่ะ นะคะ นั้นนะคะ จัดส่งของนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนองค์พระนะคะ พี่ขายของหรือว่าโพสต์คลิปราคาแพงไปเราต่อรองกันได้นะคะ พี่ลูกค้านัดนะคะ น่ารักทุกคนค่ะ ร้านนั้นนะคะ มียอดส่งของทุกวันนะคะ พี่ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบหรืออะไรนะคะ แม่ค้าจะจัดจัดส่งอย่างทนุถนอมและดูแลสินค้าอย่างดีค่ะ ถ้ายังไม่รับสินค้ายังไงโทรหาแม่ค้าได้ตลอดนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แม่ค้าขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ